สวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมารีวิวของขนมโบราณครับผม มีแค่สิ่งเดียวครับผม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผมก็คือเยลลี่อุลตร้าแมนนี่ทุกคนเห็นปะเยลลี่อุลตร้าแมน นี่มันเขียนว่าอะไรเนี่ย เยลลี่ ทอยครับผมนี่เยลลี่ มันเป็นคล้ายๆแบบว่า จริงๆมันมีหลายหลากสีทุกคนนะ แต่ตอนนั้นไปซื้อแล้วมันเหลืออันเดียวทุกคน อันนี้เป็นรสอะไรเนี่ย อันนี้รสองุ่นนะผมนี่ อันนี้รสองุ่น เป็นไงทุกคนเห็นปะ นี่อุลตร้าแมน จริงๆทุกคนมันมีแบบว่าขายเป็นกล่องก็มี แต่เป็นกล่อง80ตอนนี้ผมเด็กๆอะทุกคน เขาขายกล่องอย่างเงี้ย มีอุลตร้าแมนอย่างเงี้ย ประมาณกล่องละ80ทุกคน แต่มันหาก็ยากอยู่นะครับผมคนนี้ อุลตร้าแมนอันเนี้ยหาโคตรยากทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ